ทุกคนผมไปเจอร้านอาหารอิตาเลียนระดับโรงแรม ห้า ดาว แต่ราคาถูกกว่ามาก เชฟแต่ละคนของร้านนี้นะครับ เขาเคยเป็นเชฟในโรงแรมดังๆระดับ ห้า ดาวมาเกือบ สิบ ปีเลยครับ เขาเลยรู้จัก outsource ที่ส่งวัตถุดิบให้กับโรงแรม ของในร้านเขาเลยใช้วัตถุดิบเหมือนของโรงแรมเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักร้านนี้กันนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Truffle House นะครับ ตั้งอยู่บนถนนพญาสัจจา หรือว่าเมืองใหม่ของชลบุรีนะครับ มาดูเมนูอาหารกันต่อดีกว่านะครับ เมนูนี้มีชื่อว่า Angel Hair ผัดพริกแห้งกระเทียมกุ้งนะครับ ผมชอบเมนูนี้มากเลยนะครับ ต่อให้จะเป็นอาหารอิตาเลียนนะครับ แต่ก็จะมีความสอดไส้ความเป็นไทยเข้าไปนะครับผม พอทานแล้วจะได้กลิ่นหอมของปาปริก้าแล้วก็พริกแห้งครับ จะมีความเผ็ดแบบปลายๆไม่เผ็ดมากนะครับผมซึ่งชอบมาก เมนูต่อไปคือเมนูยำทูน่าแซ่บที่ร้านเขาใช้ทูน่าเกรดซาซิมิเกรดเดียวกันกับที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเขาใช้กันเลยครับ โดยก็เอาทูน่ามาจี่ไฟรอบๆนอกให้มีความตึงผิวนิดหน่อยนะครับ เวลาเราทานเราก็จะได้ความรู้สึกถึงสอง texture นะครับผมก็จะเป็นแบบสุกแล้วก็แบบไม่สุกนะครับ เมนูต่อไปคือเมนูเฟตตูชินี่หมึกดำซอสครีมทัฟเฟิลสองเท่านะครับ เมนูนี้คือหรูหราหมาเห่ามาก ตัวหอยเชลล์ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเขานำเข้ามาจากฮอกไกโดนะ แล้วเขามีการพ่นทองลงไปบนตัวเนื้อหอยด้วย แล้วก็ยัง on top ด้วยไข่กุ้งด้วยนะครับ ซึ่งไข่กุ้งเนี่ยจะมีความเค็มนำนะครับ เวลาทานแนะนำว่าให้คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วเมนูนี้เขาใส่ทัฟเฟิลให้ถึง สอง เท่า เพราะฉะนั้นใครที่ชอบกลิ่นของทัฟเฟิลน่าจะชอบเมนูนี้มากๆเลยครับ ต่อไปคือเมนูยำพิคันย่าพรีเมียมนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับพิคันย่าเนี่ยเขาให้เป็นสุดยอดของเนื้อสเต็กเลยนะครับ เพราะพิคันย่าเนี่ยคือเนื้อของส่วนกล้ามเนื้อที่ติดกับเนื้อสะโพกนะครับ ซึ่งวัวหนึ่งตัวเนี่ยจะมีแค่ สอง ชิ้นเท่านั้น แล้วร้านนี้เขาใช้เนื้อวัวของ Black Angus นะครับ ซึ่งเป็นวัวที่เลี้ยงด้วยธัญพืช เนื้อมันจะนุ่มแล้วหอม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำพิซซ่ากันบ้างนะครับ พอขึ้นแป้งเสร็จเขาก็จะมีการราดซอสนะครับผมแล้วเขาก็จะวนไปเรื่อยๆ ให้มันทั่วถึงนะครับ จากนั้นเขาก็นำชีสมาโรยนะครับ ซึ่งชีสที่เขาใช้ก็เป็นชีสนำเข้าด้วยครับ หลังจากนั้นก็นำไส้กรอกมาวางนะครับ จากนั้นก็นำเห็ดมาโรยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเห็ดที่เอามาโรยนั่นคือเห็ดอะไรนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วอะแล้วก็ต่อด้วยเบคอนนะครับโหน่ากินมากๆเลยอะเบคอนเขาให้เยอะมาก จากนั้นเขาก็นำเข้าเตาอบนะครับ ซึ่งในเตาอบเขาจะเผาไม้แอปเปิลใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมด้วยครับ พอนำออกจากเตาแล้วก็มาเผาไฟต่อ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำซอสเห็ดทัฟเฟิลมาทาให้ทั่วนะครับ ตอนที่เขาเปิดฝาซอสเห็ดทัฟเฟิลอะโหกลิ่นฟุ้งมาก แล้วนี่ก็คือพิซซ่าหน้า Truffle House นะครับผมเป็นชื่อเดียวกับชื่อร้านของเขาเลยครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมยกตัวอย่างเมนูนี้นะครับผมเมนูนี้มีชื่อว่าพิคันย่าสเต็กนะครับ ส่วนเมนูนี้คือคุโรโบตะ pork chop steak นะครับ เมนูนี้คือซุปทัฟเฟิลพร้อมทัฟเฟิลสดสไลด์นะครับกินคู่กับครัวซองครับผม ส่วนเมนูนี้คือเมนูไส้กรอกรวมนะครับไส้กรอกรวมนี่ทางร้านเขาทำเองเลยครับผม เมนูนี้มีชื่อว่าเฟสตูชินี่ซอสเฟสโต้กับแซลมอนลมควันนะครับ ส่วนเมนูนี้มีชื่อว่าซีซ่าสลัดนะครับทานเล่นเพลินมากๆเลยเมนูนี้แนะนำเลยครับ ต่อไปคือเมนูพิซซ่าหน้าเชฟรวยนะครับผมเป็นชื่อเดียวกับเชฟเลยครับผมเพราะว่าเมนูนี้เชฟเขาเป็นคนคิดขึ้นมาเองนะครับอร่อยมากทุกคนอยากให้ลอง มันจะมีความหวานหวานๆเค็มๆเป ปรี้ยวอะครับ อร่อยมาก เมนูนี้มีชื่อว่าพิซซ่าหน้านูเทลล่ามัสเมโล่นะครับ จะเหมาะสำหรับเด็กเป็น feel เหมือนขนมทานเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดของร้านกันบ้างดีกว่านะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Truffle House นะครับผมตั้งอยู่ในถนนพญาสัจจาหรือว่าเมืองใหม่ในจังหวัดชลบุรีนะครับ ร้านเขาจะหยุดทุกวันพุธเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สามทุ่ม ราคาพิซซ่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ ส่วนอาหารเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ ใครชอบก็ลองตามไปดูนะครับ ส่วนคลิปนี้แสบขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าแสบจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย